สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟาร์มสุขสวนฝัน Channel นะครับ ช่องสำหรับเตรียมความพร้อมในการทำเกษตรหลังเกษียณนะครับ อี พี นี้นะครับมาพร้อมกับบรรยากาศวิวทิวเขานะครับ หลังสวนของเรานะครับ หลังสวนฟาร์มสุข สวนฝัน Channel นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันหยุดยาว เป็นวันหยุดมาฆบูชานะครับ หยุดต่อเนื่องกันถึง สาม วันนะครับ ผมเลยกลับมาที่สวนเพื่อที่จะมาดูแลนะครับ ก็ปีนี้แล้งเหลือเกินนะครับ ฝนไม่ตกเลย ก็ตั้งใจว่าจะมาสูบน้ำนะครับ จากสระใหญ่เข้าไปในสระเล็กนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันแห้งเกินไปแล้วจะทำให้ปลาตายนะครับ แล้วก็จะได้มีโอกาสมารดน้ำต้นไม้ ดูแลต้นไม้นะครับ มาดูกันว่าต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวนของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่ปลูกทิ้งไว้ ดูแลบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับ กลับมาเป็นช่วงๆนะครับ ตามความสะดวกตามวันหยุดของผมนะครับ เนื่องจากเวลาเรามีไม่มากครับ มาถึงก็เข้าสวนกันเลยครับ สามล้อคู่ชีพพร้อมเสบียงอาหารการกินนะครับ เพราะว่าจะมาอยู่ที่สวนกันทั้งวันเลยนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์มาทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือพ่นน้ำสำหรับน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ เครื่องสูบน้ำที่จะมาสูบผันน้ำจากสระใหญ่เข้าสู่สระเล็กนะครับ เพราะเกรงว่าปลาที่เราเลี้ยงไว้ในสระเล็กอะเวลาน้ำแห้ง น้ำจะร้อนเกินไปนะครับ น้ำตื้นเขินก็จะทำให้ปลา การเจริญเติบโตไม่ดีหรืออาจจะเสียหายล้มตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมาสูบเติมน้ำเข้าบ่อปลาที่เราขุดสระเลี้ยงไว้นะครับสำหรับท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ ในเวลาเราที่เราจะมาอัปเดต เอ่อ เกี่ยวกับกิจกรรมการเกษตรนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมในการทำเกษตรหลังเกษียณของผมนะครับ นอกจากจะมาสูบน้ำเข้าบ่อปลาแล้วนะครับ ก็ยังถือโอกาสมาดูการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นมะปรางหวานนะครับ เป็นสายพันธุ์โบราณเลยนะครับ ลูกไม่ใหญ่มากนะครับ มีรสหวานอมเปรี้ยวนะครับ อร่อยครับ สาวๆชอบ เด็กๆชอบนะครับ ก็ดูจากต้นแล้วปีนี้แล้งเหลือเกินนะครับ ใบไม่สมบูรณ์เลยนะครับ แต่ก็ยังมีการออกลูกออกผลให้เราเห็นอยู่นะครับ ปัจจุบันก็ยังดิบอยู่นะครับ ยังไม่สุก ก็คาดว่าช่วงสงกรานต์ก็น่าจะสุกแก่เต็มที่นะครับ กลับมาเที่ยวสงกรานต์ปีนี้ก็น่าจะได้กินมะปรางหวานที่สวนของเรานะครับ เป้าหมายในการปลูกไม้ผลที่สวนของเราก็จะเน้นปลูกเพื่อรับประทานเองแบ่งปันเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับ ดังนั้นเราจะปลูกต้นชนิดละต้นสองต้นนะครับ จะไม่ปลูกเป็นจำนวนมาก ก็จะปลูกหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกระท้อนอีกหนึ่งต้นนี้ที่เราปลูกไว้กันนะครับ เป็นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย ก็ดูจากต้นแล้วก็แตกช่อดอกออกมาเต็มต้นเลยนะครับ ถ้ามแมลงไม่กวน มีฝนตกขึ้นมา ประพรมช่อดอก ก็คาดว่าน่าจะดกนะครับ ปีนี้นะครับ กระท้อนปุยฝ้ายลูกใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีเนื้อเยอะนะครับ เมล็ดเมล็ดเล็กนะครับ รสหวานนะครับ กระท้อนต้นนี้นะครับ ก็คาดว่าปีนี้ก็น่าจะได้กินกระท้อนนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็อาจจะแบ่งปันเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือเอาดองไว้สำหรับแจกเพื่อนฝูงแขกเหรื่อที่มาเยี่ยมเยียนสวนเรานะครับ ไม้ผลต้นใหญ่ๆที่เกิดดอกเกิดผลเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนที่พ่อตาผมปลูกไว้นะครับ นอกจากกระท้อนก็จะมีต้นฝรั่งขี้นกนะครับ จริงๆมีหลายต้นเลยนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ แต่ต้นฝรั่งขี้นกเนี่ยภรรยาผมชอบนะครับ เป็นฝรั่งขี้นกไส้แดงนะครับ มีกลิ่นหอมรสหวานนะครับ เดี๋ยวนี้หาทานยากนะครับ ฝรั่งขี้นก ก็กำลังออกดอกนะครับ ติดผลอ่อนให้เห็นจำนวนเยอะพอสมควรนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาใส่ปุ๋ยคอกไว้ให้ ก็คาดว่าปีนี้ก็น่าจะได้กินผลฝรั่งนะครับ คงเหลือจากนกนะครับที่มากินนะครับ เหลือถึงคนแน่นอน นอกจากนั้นก็ยังมีต้นส้มโอทองดีนะครับ จริงๆมีสี่ต้นนะครับ ก็เหลือเพียงต้นเดียวนะครับ เป็นต้นเก่าแก่ เดี๋ยวคงจะต้องหามาปลูกเพิ่มเติมนะครับ ให้กินให้ลูกผลกินทุกปีนะครับ ลูกไม่โตเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเปลือกบางมากนะครับ เนื้อแน่น เมล็ดน้อย รสเปรี้ยวอมหวานนะครับ ก็ เป็นส้มโอที่ให้ออกลูกให้กินทั้งปีนะครับ ชุดเก่ายังไม่หมดเลย ชุดใหม่ก็แตกตาดอกออกมาให้เห็นอีกแล้วนะครับ มารอบนี้ผมนำเรือสูบน้ำมาด้วยนะครับ เพราะว่าที่สวนของเราระบบไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ คันจะติดโซลาร์เซลล์ก็เกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดีมาขอยืมไปใช้งานก่อน ก็เลยจำเป็นต้องเอาเรือสูบน้ำนะครับ ที่น้ำหนักไม่มากนะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ เวลาจะมารดน้ำต้นไม้ก็สามารถที่จะหิ้วมาแล้วก็หิ้วกลับได้เลยนะครับ แรงดันของน้ำก็ค่อนข้างแรงนะครับ ใช้งานง่าย อันนี้ เป็นภรรยาผมนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ ใช้งานฉีดพ่นรดน้ำต้นไม้บริเวณรอบสระ ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วผมมีต้นไม้ที่มาปลูกเสริมเพิ่มเติมอีกหลายต้นบริเวณขอบสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิ นะครับ มะกรูด มะนาวนะครับ มะปราง ขนุน อะไรอีกอะ แล้วก็ยังมีมะยงชิดอีกหลายต้นนะครับ ที่ผมปลูกไว้ รอบๆบริเวณสระนะครับ รวมถึงมะละกออีกหลายต้นเลยนะครับ ที่ผ่านมาปีนี้นะครับ หลังจากหมดฤดูฝนแล้วในเดือน สิงหากันยายนเนี่ยฝนก็ไม่ตกลงมาเลยแล้งนะครับ ดินแห้งนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉา น่าสงสารนะครับ ผมก็เลย ต้องจำเป็นต้องเอาเรือพ่นน้ำมาสูบน้ำพ่นให้เขานะครับ เพื่อที่เขาจะได้ สดชื่นนะครับ มีน้ำไว้เลี้ยง ลำต้นนะครับ บำรุงลำต้นให้เจริญเติบโต ให้ผ่านพ้นฤดูแล้งนะครับ ไปจนถึงฤดูฝนที่จะมาถึงนี้ได้นะครับ เครื่องเรือสูบน้ำที่ผมนำมาใช้ก็ค่อนข้างใช้งานดีนะครับ ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ สั่งมา เป็นสายยาว สิบ เมตรนะครับ ก็ แรงดันน้ำดีนะครับ สามารถที่จะพุ่งไปถึงต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในระยะไกลๆได้นะครับ ดูจากภาพเราจะเห็นว่า น้ำพุ่งดีมากเลยนะครับ เหมือนสายดับเพลิงเลยนะครับ ทางร้านก็แถมหัวพ่นน้ำมาให้ถึง สอง หัว สอง แบบนะครับ เอาไว้สำหรับพ่นน้ำระยะไกลๆ รดน้ำต้นไม้ไกลๆ แล้วก็เป็นหัวสำหรับการฉีดพ่นแปลงผักนะครับ ซึ่งมันจะ เป็นฝอยไม่แรงจนเกินไป ไม่ทำความเสียหายให้กับ ต้นผักต้นผลไม้เรานะครับ ก็เพิ่งจะลองมาใช้งานมาครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ ต้นไม้ก็คงจะสดชื่นน่าดูหลังจากที่ได้น้ำนะครับ หลังจากที่ไม่ได้น้ำมานานหลายเดือนเลยนะครับ ในสวนเรานอกจากจะปลูกไม้ผลแล้วเนี่ย เราก็ยังปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ว่างนะครับ เพื่อที่รอโอกาสที่เราจะกลับมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้พื้นที่เกิดความว่างเปล่านะครับ เราก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ บางส่วนเราก็ปลูกต้นยูคาลิปตัสทิ้งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พื้นดินเกิดความว่างเปล่านะครับ ไม่เสียประโยชน์นะครับ จะได้มีรายได้เข้ามาระหว่างที่รอการกลับมาของผมหลังจากที่เกษียณแล้วนะครับ มารอบนี้นะครับ หลังจากที่เราเริ่มต้นทำอย่างจริงจังของสวนประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นผลผลิตนะครับ ที่เป็นไม้ผลนะครับ อย่างรอบนี้นะครับ ภรรยาก็ได้มะละกอกลับบ้านนะครับ ที่ชลบุรีเพื่อกลับไปทำส้มตำนะครับ มะละกอนี่ก็ปลูกทิ้งไว้นะครับ น้ำก็ไม่ค่อยได้รดนะครับ ก็ยังถือว่าให้ออกลูกออกผลให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ ก็น่าชื่นใจนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีแปลงฝรั่งกิมจูนะครับ ซึ่งต้นเก่ามันค่อนข้างจะแก่นะครับ มารอบนี้เราก็เลยทำเสาให้กับต้นฝรั่งกิมจูเราด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ รอบๆแปลงเรานะครับ เราก็ปลูกไม้ผลไว้เช่นมะม่วงนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ปลูกไว้เพื่อที่จะรอเวลาที่ผมเกษียณนะครับ ก็อีกประมาณ ห้า ปีนะครับ ก็จะกลับมาอยู่ที่นี่อย่างถาวร เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมการเกษตรก็จะทำได้อย่างเต็มที่ตอนที่กลับมาอยู่บ้านที่นี่นะครับ ส่วนสระใหญ่นะครับ สระใหญ่ที่เราเอ่ออยู่ข้างๆแปลงเราเนี่ย น้ำก็ไม่ ไม่น้อยลงนะครับ น้ำก็ยังถือว่าเยอะมากนะครับ ยังเต็มบ่อ ถ้าเรามีเครื่องมือเครื่องสูบน้ำที่จะผันน้ำไปใช้ประโยชน์เนี่ย ก็ยังสามารถใช้น้ำได้ทั้งปีนะครับ ประชาชนรอบด้านนะครับ ชาวบ้านก็จะหาประโยชน์โดยการทำประมงที่นี่ได้นะครับ ก็ส่วนบริเวณขอบสระนะครับ ที่ติดกับสวนเราเนี่ย เราก็ถือโอกาสขอปลูกกล้วยนะครับ บริเวณที่สระหลวงด้วยนะครับ ครับผมใครเข้ามารับชมแล้วก็รบกวนอีกสักรอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับช่องน้องใหม่นะครับ ช่องสำหรับการเตรียมความพร้อมทำการเกษตรหลังเกษียณนะครับ ก็ก่อนจากกันก็ให้ชมบรรยากาศทิวเขาช้างเขาแหลมหลังสวน ฟาร์มสุขฟานสวนฝันของเราอีกสักรอบนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ